สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาชมระบบ Memory ของ Magic Air ที่มีขาเซ็นเซอร์นะครับ ว่ามันใช้งานยังไงบ้างนะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าเรามีเวลาเราก็จะสาธิตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ คันนี้ก็จะเป็นคันที่ 193 ของในกลุ่ม alphard Vellfire แล้วนะครับ ที่จอดอยู่เป็นระดับวิ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็มากดให้ดูนะครับ เบอร์ 3 ครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่ยกได้สูงสุดนะครับ ข้ามเนินสบายๆเข้าบ้านสบายนะครับ กลับมาที่ระดับวิ่งครับ อันนี้เราก็จะเมมไว้วิ่งใช้งานนะครับ กับล้อขอบ 20 ทรงสวยๆนะครับ เบอร์ 2 ครับ เบอร์ 2 เราก็จะเมมสูงกว่าระดับวิ่งอยู่ประมาณ 2 เซนนะครับ เอาไว้ข้ามลูกระนาดลูกไม่ใหญ่นะครับ เบอร์ 1 ครับ อันนี้ก็จะเมมไว้วิ่งเตี้ยหล่อๆนะครับ กองครับ คันนี้ทางเราจับคู่กับล้อลายใหม่ของ WORK ด้วยนะครับ เป็นลาย Genosix CVF นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2024 ตัวจริงหล่อมากๆนะครับ เวลาเรายกเมนวลก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงล่างมันจะเป็นอิสระแปะวาล์วนะครับ ก็คือกดคู่หน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลงคู่หน้านะครับ ระบบทุกอย่างใช้สะดวกนะครับ สั่งงานด้วยปลายนิ้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ